สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้มาพบกับที่ดินถมแล้วแปลงสวยทำเลทอง เนื้อที่ สาม ไร่ หนึ่ง งาน สี่สิบแปด ตารางวา ขายตารางวาละ สามแสน บาทถ้วน พิกัดถนนพระราม เก้า ซอย สิบสาม แขวงบางกะปิ เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร ลักษณะและที่ตั้งที่ดิน ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดง เก้า แปลงติดกัน เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ที่ดินห่างจากถนนพระราม เก้า ซอย สิบสาม เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เมตร เท่านั้น ถนนเข้าสู่ที่ดินเป็นถนนคอนกรีตกว้าง แปด เมตร เป็นถนนสาธารณะ ด้านหลังที่ดินติดกับตึก เค พี เอ็น ที่ดินอยู่ใกล้กับวิกตอเรียอาบอบนวด ที่ดินติดกับโครงการบ้านอิสลาเรสซิเดนซ์ซึ่งหมู่บ้านดังกล่าวราคาเริ่มต้นหลังละ หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาท และเลยไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร เป็นโครงการทาวน์โฮมของอนาดา ราคาเริ่มต้นหลังละ หกสิบ ล้าน up โดยถนนพระราม เก้า ซอย สิบสาม นี้เป็นทางลัดสามารถวิ่งไปทะลุเม่งจ๋ายเขตห้วยขวาง รัชดา ลาดพร้าวได้ เอฟ ซี ท่านใดสนใจที่ดินถมแล้ว